โฮโหแต่นักหาร้านเติม ไม่ใช่ร้านเติม Robux เจ้าไหนก็หาร้านรับฟาร์มอยู่ดูสิ นี่เลยแบ็คฟาร์มร้านรับฟาร์มแมสตี้โจโจ้ blox fruits รับหาดาว blox fruits รับฟาร์มเวลนู่นนี่นั่นลองงองแงงไปเติมกันได้นะ ไป วันนี้อยู่กับ God End PRO เองนะครับ <laughs> ก็หายไปนาน 5 วันนะครับ ก็ไม่ได้หายไปไหนก็อยู่ในนี้นี่แหละแต่ขี้เกียจลงคลิป ก็เพิ่งคิดออกว่าผมไปฟาร์มเซเบอร์มา600 mastery นะครับวันนี้ก็มารีวิวเซเบอร์600 mastery นะครับ เซเบอร์กันที่จะได้ก็คือเลเวล300มั้ง แล้วก็ไปทำ quest ของเซเบอร์นะครับ ไปหาใน YouTube ได้ว่าวิธีเอาดาบเซเบอร์ blox fruits นะครับ หรือ blox piece ก็มารีวิว600 mastery จริงๆมันจะมี bug 600 mastery นะครับ แต่ผมก็ลืมนะครับว่ามันมี bug นี้ bug ก็คือกด skill แล้วเปลี่ยนเป็นของที่ mastery เยอะกว่านะครับ จริงๆเซเบอร์เป็นดาบที่แรงที่สุดในเกมนะครับเผื่อใครไม่รู้ทำไมมันแรงที่สุดในเกมเหรอวะ อาจจะมีคนงงครับ มันไม่ใช่ยูรูหรอพี่ จริงๆมันเป็นเซเบอร์นะครับเซเบอร์ damage เป็นประมาณ 7,400 นะครับ ไปดูจากช่องของหมาชิบะนะครับ ชื่อ AX อะไรเนี่ย จริงๆมันไม่มีในคลิปนะครับ แต่เขามาคอมเมนต์ไว้ว่า1เซเบอร์นะครับ damage นู่นนี่นั่น เผื่อใครไม่รู้นะเซเบอร์แม่งแรงสุดในเกม แต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่าโยรูแม่งโดน nerf จะจัดเลยนะครับ <laughs> คือโยรูเป็นดาบที่น่าสงสารนะ เป็นดาบเติมแท้ๆแต่ดันแบบมีดาบฟรีมาแซงหน้าแบบเนี้ย V3 ต้องมาแล้วแหละ โยรูดาร์กเบด โยรูโดนเหยียดหยามเกิน3ดาบมานี่โยรูก็แบบเงาๆไปเลยนะครับเซเบอร์ damage ตี600 mastery ครับ สายดาบผมอัพสายดาบนะครับ 1,250 ตีธรรมดา3ครั้งนะครับ อ๋อ4 hit hit ที่4มันจะแรงสุดนะครับ ประมาณ 1,400 มั้ง2 3 4นะ ดอกละพัน มันเกี่ยวกับค่าหัวไหมผมก็ไม่รู้นะครับ ผมว่าค่าหัวมันจะ buff ก็ต่อเมื่อเรา PVP หรือเปล่า damage ก็ 1,000 1,100 1,200 1,200 แล้วก็1,300นะครับ โอเค มาลอง skill แรกนะครับ ว่ามันแรงขนาดไหน เฮ้ย คนดูมองทันไหมเมื่อกี้ 1,000 แล้วก็200หรือเปล่า ดูไหมดูไม่ได้ เนี่ยเดือ2,000หรือเปล่าวะ แล้วมันจะ อะไรรัวๆไม่รู้อะ <laughs> เนี่ย เดี๋ยวผมจะ slow ให้นะครับ มันก็แรงเอาเรื่องนะ ไข่ โอ้โห damage แรงมากเลยเพื่อนแทบไม่เข้าอ่ะ มันเป็นประมาณ stun หรือเปล่าวะไอ้ติดเนี่ย เนี่ยแบบ skill ที่2นะครับ เอา quest complete ได้ไงวะ อ๋อผมรับ quest ด้วยไปรับอีก <laughs> จริงๆดาบเซเบอร์ในอนิเมะมันชื่อกิฟฟอนหรือเปล่ามันเป็นดาบของแจ็คโค้ดนะครับ เขาก็รู้อยู่แล้วมั้งบอกทำไมวะซึ่งในอนิเมะเขา ในการ์ตูนมันก็ยังไม่เปิดเผยเลยนะครับว่าเซเบอร์มันเป็นดาบอะไรนะครับเป็นดาบที่ยอดนิยมหรือดาบอะไรอะดาบที่ดีที่สุดอะไรเนี่ย <laughs> เหมือนโยรุอะ การจะทำเซเบอร์ V2 นะครับอธิบายด้วยการจะทำเซเบอร์ V2 นะครับคือต้องมีค่าหัว1ล้านนะครับ1ล้านปุ๊บแล้วก็ไปฆ่าคนนะครับมันก็จะได้เซเบอร์ V2 แล้ว คือใครที่ฆ่าแล้วไม่ได้เซเบอร์ V2 ก็ต้องฆ่าคนที่เลเวลเท่าๆกันนะครับแบบได้ค่าหัวด้วยอะไรเงี้ย มันค่อยจะได้เซเบอร์ V2 นะครับ มา skill ที่2แค่นี้ ขอฆ่ามันหน่อยแล้วกัน ข้อเสียของเซเบอร์นะครับก็คือ skill แม่งไม่ไกลเลยนะครับ skill แบบโคตรใกล้อ่ะ คือมันค่อนข้างโดนยากนะครับ700เลย น่าจะเป็น damage 700แบบ2ฮิตอ่ะ อ๋อจริงด้วยรวมกันก็ 1,400 นะครับ702ฮิต รวมกับอันนี้บนก็ประมาณแบบ 3,000 4,000 เลยนะครับ โดนทีก็เกือบตายอ่ะ แต่ก่อนเซเบอร์แบบ ใครมีเซเบอร์ V2 นี่แบบพระเจ้า <laughs> ค่าหัว1 ล้านอะไรเงี้ย <laughs> เดี๋ยวนี้หาง่ายๆ โอเคครับก็ครบแล้วครบทั้ง3 skill แล้วนะครับ600 mastery บอกว่ามันเบาไหมมันก็แรงอยู่นะครับโดนทีก็เกือบตายอ่ะ มันก็เกือบตายทุกดาบนั่นแหละมันไม่มีดาบไหนที่โดนแล้วตายเลยนะครับ มันต้องมี skill ที่ต่อยอดนะครับ อย่างเช่นแบบ ประมาณเนี้ยโอ้โหกระเด็นไปนู่นเลย <laughs> การเจ้าเซเบอร์ผมก็ลืมนะครับ ก็การเจ้าเซเบอร์ขี้เกียจอธิบายไปหาดูใน YouTube เอาแล้วกัน คนที่ดูคลิปนี้น่าจะเวลใกล้ตันกันหมดแล้วมั้งหรือเวลตันแล้วก็ไม่รู้อะ ช่องผมมีแต่คนเวลเยอะๆนะครับอยู่นิโวกันทั้งนั้นเลย ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ โทษทีนะ <laughs> ไม่ค่อยได้กลับไปโลกเก่านะครับผมอยู่ติดโลกใหม่ โลกเก่ามันเหมือนมันไม่ค่อยมีอะไรให้ทำนะครับ ต้องเวล700เพื่อมานิวโว โลกคนโลกเก่า มันฟาร์มแบบค่อนข้างน่าเบื่อนะครับ โลกใหม่มันมีอะไรให้ทำเยอะนะครับคนที่จะใกล้เวล700ก็สู้ๆนะครับ <laughs> โลกใหม่มีอะไรให้ทำเยอะมาก ผมไปลองกับคนไหมเดี๋ยวผมไปลองกับคนด้วย เสียงมันอาจจะดังนะครับต่อจากนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะดังมากไหม
A few moments later.
ผมว่ามันน่าจะบับค่าหัวได้ไงมันเลยแรงอะ แต่มันก็บวกนิดเดียวเอง
เออ
มันก็ไม่ต่างกันหรอก skill แรกไอ้ skill 2ดู เอา
เอา
ไลน์กันอยู่
อ่ะ
<laughs> โอ้ผมดูผมอ่านคลิปดิแม่งทุ่มหนึ่งตัดทันด้วยเนี่ยไม่ก็ลงพรุ่งนี้อ่ะ ไอชิบหาย
โอ
เอ้ย
้ประมาณ
มัน 3ฮิตเลยเหรอวะ3ฮิตก็ประมาณ 1,500 เมื่อกี้ผมเห็น damage 503มันอะ
เมื่อกี้มันเหลือประมาณ1,000แล้วเลย ยังไม่ทันนับเลย
503ฮิตไง เดี๋ยวเรา skill 2ดู เดี๋ยวให้เลือดเต็มแบบ กับมอนก็เนี่ย กับมอนมันจะ703ฮิตอะ3ฮิตเหรอวะตอนแรกผมนึกว่า2ฮิตขอโทษนะครับ <laughs> บวกกันก็ประมาณ 1,400 2,000 ประมาณ 2,000 โห 2,000 เท่าไหร่วะ 2,200 เหรอ แรงเอาเรื่องอะไรเนี่ย จ็อกเกอร์มา skill ที่ skill แรก skill แรก
โซมันทำมันบอก damage อะโอ้ยแรงนะ
ไอ้มันที่ตึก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 นี่คือขยับไม่ได้ใช่ไหมไอ้แดงๆที่มันแบบอันเนี้ย ลองขยับดู
ได้อยู่ได้อยู่
อ๋อ ได้ก็ตอนมันตึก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 เสร็จอะ
มันแทงแบบแทงข้างหลังไปอ่ะแต่มันที่ยิงอ่ะเหมือนซุย
ถ้าโดน skill เดียวมันก็ไม่จิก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 ให้ <laughs> เอ้ยลืมดู damage เดี๋ยวดู damage แบบ เดี๋ยว slow ให้ผมดูไม่ทันว่ะ โอเคคุณอยากใช้โยรูมา vs Saber ลองไหม
ลองดิมา
ของผม600 mastery นะจ๊ะ
ห้ามใช้หมดห้ามใช้ปืนอะไรเลยนะ
โอเค
ใช้ได้แค่ดาบ
ได้
พวกเขาใช้ได้ไหม
ตรงไหนอะโคลอเซียมไหม ผมว่ามันโดนยากอะ skill ผมมันโดนยาก มันไม่ค่อยไกล
เลยนะนับเลย
โอเค 3 2 1 ไป
กลัวเสียว่ะ
เอ้ยคนมันมีวิธียอมแพ้อยู่เว้ย ถ้าคุณจะยอมแพ้คุณกดรับ ally ผมเว้ย
อะไร
รับ ally
อะไร
เนี่ยมัน
ต่อยต่อยเอาต่อย
เอ้ยไม่ได้วะไม่ได้วะวิธียอมแพ้
อะไรวะนับเลยนะ
ถ้าผมไม่ไหวผมก็จะยอมนะ ผมไม่ค่อยเก่งเซเบอร์ โอเค พร้อมยังโจ๊กเกอร์
ไม่ค่อยเก่งเซเวอร์เลยได้ นับเลยนับเลย
3 2 1 โจ๊กเกอร์เล่นในมือถือใช่ไหม มันยากอะเดีย อ๋อในคอม มา เต็มที่
โอ้พี่นี่กูตายแล้ว
<laughs> มีฝัน <laughs> skill 2โยรูมัน โอ้โหแม่งเอ้ยเด็ดปิงไอ้สัตว์ ผมเห็นโจ๊กเกอร์อยู่กับที่ เอาโจ๊กเกอร์ผมหลุด ผมหลุด
ครับพี่ก๊อตครับ
อะไรวะ